เจริญ ยกยกโทษกับผมด้วยที่มาขัดจังหวะอาหารท่านกระผมขอถามปัญหาท่านได้หรือไม่
ท่านท่านท่านอยากจะถามอะไรเหรอ
อินทรีย์ของท่านผ่องใสผิวพรรณบริสุทธิ์ผุดผ่องยิ่งนักท่านบวชเพื่ออุทิศให้ใครหรือ
เพื่ออุทิศบรมครูของเราเอง
บรมครูของท่านคือใครและท่านนับถือลัทธิอะไรล่ะท่าน
ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุ พระตถาคตตรัสเหตุและความดับแห่งธรรมเหล่านั้นพระมหาสมณะมีปกติตรัสอย่างนี้
โปรดพากระผมไปหาบรมครูด้วยเถิด
จงไม่เชื่ออะไร ความเชื่อเป็นกิเลส ฉะนั้นจงอย่าเชื่อแม้ในสิ่งที่เราบอก ที่เราทำก็คือสั่งสอนให้ท่านบรรลุสัจธรรมด้วยตัวเอง หน้าที่แรกของท่านก็คือทำลายกิเลสของท่านเองและตัวท่านเท่านั้นที่ทำได้
พระสมณะโคดมผู้เจริญโปรดรับข้าพระองค์ทั้งสองเป็นสาวกด้วยเถิด
มาเถอะภิกษุทั้งหลายจงดำเนินชีวิตให้บริสุทธิ์มุ่งสู่ความดับแห่งทุกข์ ท่านทั้งสองก็คือโมคคัลลานะและสารีบุตรท่านทั้งสองจะเป็นผู้นำสาวกของเรา